สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW26 ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริคอลัมนิสต์กับผู้บริหารแนวหน้า1ปีปรับ 7,000 บาทฐานหมิ่นประมาทอดีตคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรณีลงมติให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่มีความผิดกรณีปกปิดบัญชีทรัพย์สินแต่ให้รอลงอาญาไว้1ปี หน่วยงานเฝ้าระวังด้านสุขอนามัยและโรคระบาดของรัสเซียยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้ารายแรกในประเทศเป็นผู้หญิงซึ่งเคยเดินทางไปสาธารณรัฐโดมินิกันโดยขณะนี้ผู้ติดเชื้อได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโรคติดเชื้อและมีอาการที่น่าพอใจด้านนางเวโรนิกา สควอโซวารัฐมนตรีสาธารณสุขของรัสเซียยืนยันว่าเครื่องบินและเรือทุกลำที่เดินทางมาจาก 21 ประเทศที่ไวรัสซิก้าแพร่ระบาดได้รับการฆ่าเชื้อทั้งหมดแล้วและมีการตรวจผู้โดยสารก่อนเข้าสู่รัสเซียอย่างเข้มงวดติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ชีวิตดีได้ไม่ต้องรอ